แม่ครัวจัดไว้ต้อนรับท่านเต็มที่นะเต็มที่
อันนั้นมันเสาก่อนเอาผสมขวย
ก็ขอบอกขอบใจขอบพระคุณคณะแม่ครัวทุกๆท่านนะทุกๆท่าน
มันนานมันนานมันต่ำ
ตลอดทั้ง บรรดาช่างช่าง
ต่อเลยเนาะ
นะที่มาจัดแจงแต่งสถานที่เอาไว้นะจะเป็นคุณผู้หญิงคุณพี่เนียม
โคนโคนโคน
นะครับจ่าสิบตรีวิชัย นะครับเป็น
เออตาม
ช่างใหญ่
ตามเบิงทักกระเบื้องก่อนนี่มันจะเป็นชื่อเขานะ
แล้วก็มี ช่างจงช่างเดช
มันแตะซื้อมันเยอะเลย
นะช่างจ่าลัก รวมๆกันทุกวันนะมาเล่นกันมาพูดคุยกันตรงนี้ นะทุกวันเพื่อที่จะให้งานของเรานั้นสมบูรณ์แบบนะครับให้เรียบร้อยไปด้วยดี อย่างอย่าง
ตามเบิงทักกระเบื้องก่อน ตามเบิงก่อนก็สำคัญ เฮ้ยนั่นสองจกก่อนนะสองจุกก่อนนะ
ครับ
อืม อันนี้
สถานที่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องนะหรือจะเป็นรถปิกอัพรถยนต์
ตำข้าวเม่าปี้น้องไตดำ
ทุกประเภทนะครับ ห้ามจอดนะครับห้ามจอดที่สถานที่ของเรานั้นเราต้องการสถานที่
ไปแล้วบอกเพียว
นะ ทางหน้า ห้องน้ำ นะห้ามจอดเหมือนกันนะครับ
กะละมัง
นะ
ไปเอาหินยางไว้ก็ไป
ห้ามจอดเหมือนกัน มันจะมันจะมันจะทำให้แคบนะครับมันจะทำให้แคบและเกะกะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมาต้องมีเห็ดเก๋มาเลยนะ
เป็นอย่างนั้น <laughs> นะ
ไอ้ตาร้อน
แล้วก็ให้ก็ขอแสดงความ นะครับ ให้ความร่วมมือด้วยนะตรงนี้ให้ความร่วมมือกันด้วยนะ คณะกรรมการเราก็ช่วยชี้แนะนะช่วยบอกช่วยบอกนะเห็นรถใครเข้ามาแล้วก็ช่วยบอกแล้วก็ตรงนี้นะ สถานที่ที่เราจะจอดรถ
เอาจากว่าอยู่ที่เจ้าก่อนไหม
ตรงนี้ด้านด้านหลังไม่เป็นไรครับด้านหลังอย่าให้ดีอย่างตรงนู้นนะ
ต่างเมื่อกึ่งกลางอ่ะ
ข้างต้นมะพร้าวนะจะมีสถานที่ไว้รอรับอยู่กว้างขวาง
เอง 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 เดือนก่อนหินเนี่ย
นะครับกว้างขวางเลย
อ่า
ก่อนเนี่ย โยกกระทาก่อนนี้
เอ่อเอ่ยท้าย
ครับ
ขอไปหลังหลังเอ่อคุณ ไอ้บ่าวไอ้บ่าวไอ้บ่าวกะเหรี่ยงมา
ก่อนก่อนหินน่ะเดือนมาตึง
เออ
เออเอ่อคุณเกรียงไกรทีช่วง
อ๋อ
ประธานสภาชนเผ่าพื้นเมืองประเทศไทย
จ้าจ้า สวัสดีครับสวัสดี
เออ คนที่เป็นประธานประสานงานเรื่องสิทธิของมนุษย์
จ้าจ้า
ตัวประเทศเลยอันเนี้ย
มาชุดอันนี้เขาก็เลยพวกฮูกว่า
เออประมาณ
ถ้าเขาชุดไทยมาเขาก็จะเขาจ๋าเขาอีงงเขาก็อีนั่นจะถักไอ้ตะวันนี้มาชุดนะเราก็เลยแม่สอโทษที่สอโทษ
โอเคโล เฮ้ยถวยแล้วเดี๋ยวเราพอดี
ขอโทษนะครับขอโทษขอโทษ
เอาว่าสองโจ๊กเขาว่านะ
พวกเดียวพอตรงนี้
โอ้ไปเอ๋ไปแล้วตรง
ไม่เอ๋ไม่เอ๋กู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  กูจะต่ำมาเบิ้งเนี่ยนะ น้อยเบิ้งแล้วขวากันมันจ่อเดียว
ช่วงนี้ว่างก็จะประชาสัมพันธ์ให้กับจ่าเอกอภิชาติ แก้วโกศลนำไปเรื่อยๆนะรองประธานกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร นะครับและสมาชิกสภาผู้แทน ราษฎรจังหวัดเพชรบุรีเขตสาม นะครับท่านก็มาแล้วนะท่านก็มาช่วยแล้ว ท่านก็มาร่วมมาร่วมด้วยแล้วนะมาร่วมด้วยแต่ว่าท่านต้องไปอีกหลายสถานที่นะวันนี้ก็มีหลายๆสถานที่ที่ท่านจะต้องไปปรากฏตัวหรือว่าถูกรับเชิญ นะถูกเชิญเอาไว้ รถเก๋งรถเก๋งมาจากไหนเอ่ย นะครับมาจากไหนเอ่ยแม่เจ้าหน้าที่เขาอะไรมาอยู่ตรงนี้จ้า มันจะใช้เก๋งแต่เราก็อีก เอาจอดตั้งกันที มันจะได้แล้วก็
แต่ หมดเออ เขา บนไถขนัง อยู่อ่ะ
เออเด็กตรงนี้ตั้งกันหนาล้านราคาตั้งนี้เจ้าโกเตรียมการไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็เป็นสถานที่กว้างตั้งนี้ รถเก๋งเข้ามาหนึ่งคันยังไม่รู้ว่ามาจากบ้านไหนเหมือนกัน
สองคืนถ่ายวันนี้ พี่ไก่สวัสดีค่ะ
เออ ขนัง
อันในวิดีโอหลายๆค่ะเออวิดีโอหลายๆไลน์
อ่าตั้งนี้ขนังหลังไฟแล้ว ใครเก๋งใส่ไฟ
ไลน์เฮ็ดข้าวเม่า
ก็มาถ่ายไฟนะคะ
อันในปีไลน์ TikTok
โอ้
ฟังดีเลยค่ะกิ้วเลยฟังค่ะกิ้วเลย
อันนี้จะบอกไฟมีน้อยซะแล้วว่ามีไฟซะแล้ว
ไฟบ่มีก่อตั้งนี้มีเนี่ยไฟโฮโฮโฮเลย
นี่เมืองฝาขนาว อ้าวส่งคนมีไฟไปแล้ว เอาลุงเบียร์เอาลุงเบียร์ ลุงเบียร์ไว้ไหมไหมไหมยังมีไฟอยู่ตรงก็วันนี้
ขนังโฮโฮโฮเลย เราคั่วเข่าแล้ว และอันผู้ต่ำนี่หรอก
เรามาจากไหนครับเอ่ยมาทางนี้ครับมาทางนี้หน่อยนะครับ มาจากบ้านละเลยโอ้เราผู้ลาวแต่เราเองนะลงมาซะสุดลาวลงมาแล้วเลยนะ
ที่บ้านเนาะ
แม่นแล้วก็ มาลงทะเบียน
เออแล้ว
ตั้งตั้งหนาปีตั้งหนาที่ บอนกินแรงปีเลย
ใจใจใจลืมบอกแอใจต่อลืมบอก เราก็ไปลงทะเบียนไปกินข้าวกินแรงกันตั้งศาลาเนอะไปตั้งงานไปตั้งงานห้องน้ำอยู่ตั้งงานเนอะห้องน้ำอยู่ตั้งงาน ตั้งนี้ก็ไรเต้าก็มีพวกมีเอห้อง เรียนเชิญนะครับยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเลยมาจากกระบุมาจากก็เลยก็มาบอกแอะมาบอกแอะ แล้วก็ที่ใดประชาสัมพันธ์หาว่ามาจากบ้านแล้วล่ะจะเป็น
ค่ะบอนลงทะเบียนอยู่กับปี้พี่น้องมากับปี้แรงก็อยู่กับปี้
ยุบ
มาเลยมาเลยตั้งโบกมือนี่
ไอ้ จุดจุด อ๋อเราประธานอาจารย์จ่าว่าเป็นทางก็เป็นทางก็เป็น ผู้เรื่องผู้เรื่องโอ้เอ๊ะ ประธานสวายบน สวัสดีครับโอ้ประธานสวายประธานสวาย
แล้วแล้วถือผู้เฒ่ากว่าไหลถืออาวุโสกว่าไหล
ประธาน ประธานสวายเพชรรุนโอ้
ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
จ้าจ้า
คุณณตวัยเพชรรุนประธานมูลนิธิไทยดำ
จ้า
อันนี้ไลฟ์ TikTok
ไตดำไทยทรงดำประเทศไทย
นู่นร้อยกว่า
นะคะ
เรียนเชิญเลยครับ
ทำ
และ
เรียน
ข้าวเม่า
พร้อมคณะ
เชิญแล้ว
พี่น้องไทยทรงดำค่ะ
นะคะ
รอดูว่าจะออกมาแบบไหน
ตาไหวแล้วก็ทีมงานเรียนเชิญมากินแรงหอกันก่อนค่ะ
ถ้าคั่วแล้วจะไปตำอีกค่ะ อืมเฮ ข้าวเม่า หลายๆหน้าที่มันไปตำให้กำเนาะก็อยู่ไล่ตำสต็อปไว้ไหนอ่ะ